นี่พ่อเราซื้อเข็มขัดมาได้เดอร์ไกมุมาให้ด้วย ของแท้ด้วยเนี่ยดู
โอ้โหเท่มากเลยอยากได้จัง โอ้ยอยากได้เดี๋ยวเราให้พ่อซื้อให้บ้าง
เออซื้อเลยไม่แพงหรอกไม่แพงหรอก
เฮ้ย เฮ้ยเจได้ข่าวว่ามีเข็มขัดใหม่นี่หว่าเอามายืมเล่นบ้างเด้ เฮ้ยซีไปเอาเข็มขัดมาดิ
ได้ครับลูกพี่เฮ้ยอย่าไป ไป
เฮ้ยไปก่อนนะโอ้ได้ของเล่นฟรีเลย
ล็อกกุญแจ
โอ้เท่ สุดยอด
เฮ้ยไอ้แก๊งอันธพาลเอาเข็มขัดคืนมา
เฮ้ย ตัวอะไรวะ
ข้าคือไรเดอร์ไกมุ
ไรเดอร์กระดาษสิไม่ว่า
อย่างนี้ต้องสั่งสอนกันหน่อยแล้วอุดกล้วย
โอ้ กล้วยเหรอ
โอ้ยส้ม ทุเรียน
เฮ้ย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไป โอ้ย โอ้ยจะตก แล้ว
อ่ะ ขอบใจนะเพื่อน
ไม่เป็นไร
มาเรามาเล่นด้วยกัน
ได้เลยเพื่อน ไปเราไปเล่นด้วยกัน
ไก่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 หมูไก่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  ไก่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 หมูไก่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 หมูไก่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 แปลงร่างเป็นไรเดอร์ไก่หมู แปลงร่าง แปลงร่างเราใหม่ เพื่อทำตามฝัน ต่อสู้เพื่อวัน ข้างหน้าของเรา คิดแล้วก็ทำทิ้งความเคยชินเก่าเก่าๆลุยไปพวกเราฮีโร่ผลไม้ไก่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 
สำหรับเพื่อนๆที่ดูเฮฮาทีวีทางมือถืออย่าลืมกดปุ่มติดตามที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ